กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ก่อนที่จะฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีนะคะคุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะมากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยนะคุณนุช เล็กบ้านทับสองค่ะ
ในเรื่องของความมีเสน่ห์นะแต่ว่าอย่าโลเลต้องฝึกตัดสินใจบ่อยๆนะครับ
ทะเบียนรถก็หกสามสาม
อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่แหละอังคารมีเยอะก็ด้านดีคือความขยันนะนะฮะแต่ว่าอย่าเชื่อมั่นมากเกินจะขัดแย้งกับคนรอบข้างแล้วฝากระวังความรักที่มากเกินพอดีอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หลัง
เบอร์โทรศัพท์ห้าหนึ่งค่ะ
อันนี้ดีฮะเป็นคู่มิตรนะทำอะไรก็จะมีคนสนับสนุนจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวาสนานะคะเลขบ้านทับห้า
ศีลบริสุทธิ์พระหัตถ์
ทะเบียนรถเก้าแปดสองหนึ่ง
อย่าให้ความสำคัญกับในเรื่องของความเชื่อนะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากจนเกินไปละละละลังนะครับผมไม่ได้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีแต่อย่างใดนะอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด สองหนึ่งกำลังพระศุกร์เสริมสร้างความมีเสน่ห์ดีครับ
แต่เบอร์หนึ่งสองค่ะ
กำลังพระราหูแม้จะเป็นคู่ครัวเรือนก็เถอะนะอันนี้เปลี่ยนขยับลงเป็นหนึ่งหนึ่งคือราชาโชค
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคุณรินรดา แปด สิงหาคม สองห้าสองหนึ่ง
จ้ะ
เวลาเกิด สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีวันอังคาร เรื่องงานเรื่องเงินและก็ครอบครัว
ยี่สิบสองจุดสี่ห้า วันอังคารถูกต้องนะครับ วันนี้หลายท่านเลยนะกรรมะเสียทั้งหมดเลยนะครับก็ย้ายมีปัญหาเยอะนะ คิดจะเปลี่ยนแปลงก็ปีนี้เกณฑ์งานใหม่ก็ไม่ง่าย นะครับก็หนึ่งอดทนให้มากที่สุดและอันที่สองเนี่ยของคุณ ไปทำทานกับเด็กเล็กๆนะครับจะเป็นบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเด็กก็ได้ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะการเงินฝากอย่าให้ใครขอยืมเด็ดขาดมีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์ความรักความสัมพันธ์ถ้ามีคู่ถ้าผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้ปีนี้จะพูดคุยกันเข้าใจมากขึ้นครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณโจ๊ะนะคะ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสองสี่ เวลาเกิดบ่ายโมงตรงวันจันทร์
อืม
อ่า มา อ่า รับเหมาก่อสร้างนะคะ เหมางานใหญ่ดีหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของการเงินด้วย
สักครู่นะครับ จริงๆแล้วในดวงเนี่ยในดวงบอกว่า ของคุณ ปีนี้ดูปีจรก่อนปีจรเนี้ยเกณฑ์เรื่องงานไม่ค่อยดีนะ ฉะนั้นถ้าถามว่า ถ้าทำใหญ่แล้วมีผมเข้าใจว่าการที่คุณถามแบบนี้คุณก็ยังไม่แน่ใจในแง่ของศักยภาพใช่หรือไม่นะปีนี้ให้ประมาณตนนะอันที่หนึ่งอันที่สองลักษณะงานจริงๆเนี่ยของคุณก็ควรจะเน้นในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมปรับปรุง ในพื้นดวงนะรวมถึงการสับงานต่อจากเจ้าใหญ่ๆอันนี้จะเด่นกว่านะน่าจะเป็นการตอบคำถามของคุณโจนะปีนี้ถ้าคิดว่าไม่แน่ใจในแง่ของศักยภาพเนี่ย ก็ไม่อยากจะให้ทำอะไรที่เกินตัวหาโอกาสไปบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งนะมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณยศธรนะคะ เกิดวันที่ สาม กันยายน สองห้าสี่สาม เวลาเกิดตีสองสี่สิบสามนาที วันอาทิตย์ ถามเรื่องการเรียนค่ะ
ตีสองสี่สิบสามปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้องแต่ในแง่ของโหราศาสตร์เป็นคนวันเสาร์อยู่ ศุกร์น้องก็สวยมากนะครับปีจอนี้เกณฑ์ในการสอบแข่งขันก็ดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย ให้เขาทำทานกับคนชราอันที่หนึ่งอันที่สองอาชีพที่ควรจะเรียนเนี่ยถ้าชอบศิลปะก็เชียร์เลยฮะดนตรีศิลปะการแสดงเกี่ยวข้องกับพวกอาหารเนี่ยฟู้ดไซน์ คหกรรมนะพวกสวยงาม interior ก็ได้หรือถ้าเป็นตัวเลขก็เรียน finance ดีฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าสามเก้า นะคะ เวลาเกิดตีหนึ่งสี่สิบสามนาที เป็นระบุเป็นวันพุธ ถามสุขภาพการงานและความรัก
จ้ะ ก็เป็นคนวันอังคารในทางโหราศาสตร์นะครับ ปีนี้ถ้ามีคู่ ระวังความพลิกผันถ้าโสดเกณฑ์รักใหม่ก็ไม่ดี สุขภาพปีจรนี้นะฮะทางเดินอาหารกับทางเดินหายใจหลักๆส่วนในเรื่องของงาน อาจจะสองปีนะครับทั้งย่างสิบเก้าและยี่สิบนะ มีเกณฑ์เข้าๆออกๆนะส่วนหนึ่งอยู่ไม่ติดที่ชีพจรลงเท้าหรือมีปัญหาเยอะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง นะฉะนั้นช่วงช่วงปีสองปีนี้พยายามปรับตัวให้ดีๆอยากให้คิดว่าดูจากช่วงวัยแล้วเนี่ย การเริ่มต้นทำงานแรกๆต้องอดทนนะสำคัญที่สุด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ เวลาเกิด สามทุ่มครึ่ง ระบุเป็นวันพฤหัสบดีนะ ถามงาน ทำอะไรดี
ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสพุธในดวงสวยที่สุดนะเซลล์ พี อาร์ เอช อาร์ Procurement บัญชี นะ เลขานะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ถ้าลงทุนก็พวกเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนร้านหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์ธุรกิจเรื่องของประกัน นะอันนี้ถือว่าเด่นในพื้นดวงครับ
ลัคนาราศีอะไรนะ จังหวัดตรังค่ะ
ตรัง เต่าเต่าอยู่ว่าเสา สามทุ่มครึ่งลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์สิงห์ต้องอดทนหน่อยฮะรอให้ผ่านวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดไปก่อนแล้วจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
เบอร์โทรศัพท์ แปดเก้า
ขยับเป็นหกเก้านะหรือว่าเก้าเก้าดีกว่าเยอะเลยฮะ
เอาละมาในส่วนของอีเมลกันบ้างนะคะ จากคุณสมหมาย
จ้ะ
ส่งมาจากฝรั่งเศสเลย นะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าสองสาม เวลาเกิดตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองตรงนะคะ ฟ้าสว่างเป็นวันเสาร์
อ่านี่แฟนประจำนะเป็นคนวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์จ้ะ
คำถามแรกเลยค่ะ ลัคนาราศีอะไรนะคะ เขาเกิดที่หนองคาย
หนองคาย หอหีบ ขอเวลานาทีเป๊ะๆมั้ย ตีเท่าไหร่นะจ๊ะ
ตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองค่ะ
ตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองเดี๋ยวลองดูเขาจะคาบเกี่ยวหรือไม่นะ อ่าน่าจะยังอยู่จริงๆด้วย อย่างนี้ฮะคืออยู่คาบเกี่ยวสองราศีแหละนะระหว่างลัคนาราศีตุลกับราศีพิจิกก็มีจุดสังเกตง่ายๆนะดูจากปีจรในช่วงปีสองปีนี้แล้วกันถ้าช่วงประมาณสองปีเศษที่ผ่านมามีปัญหารุมเร้าหลายเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักคุณเป็นตุลนะแต่ว่าถ้าลักษณะปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา หรือมีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณเป็นคนลัคนาราศีพิจิก
อืมค่ะถามว่าจะได้เจอเนื้อคู่แท้ไหมแล้วก็ลักษณะของคู่เนี่ยเป็นยังไง
คู่ของคุณเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสต่างประเทศเนี่ยคุณเองก็เนี่ย ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นก็มีความเป็นไปได้สูงมาก นะครับที่จะได้เจอเจอคนที่มีเชื้อสายต่างประเทศหรือเป็นคนชาติเดียวกันแต่ทำงานเกี่ยวพันกับงานด้านต่างประเทศแต่สิ่งสำคัญก็คือ ปีนี้มีโอกาสได้เจอและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อ่อนวัยกับเรานะแต่ดูให้ดีเขามีเจ้าของหรือเปล่า นะปีนี้มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักแต่ดูดีๆจริงๆนะแล้วถ้ามีโอกาสบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลนะซื้อพวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ขอให้ทำ
เอาล่ะ เรื่องงามยามดีกันบ้างค่ะ
ฤกษ์งามยามดีในช่วงนะครับ ครึ่งเดือนนี้ นะก็มีอยู่สามวัน นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคม วันแรกนะครับ เมื่อวานวันจันทร์ผ่านไปแล้วพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกเลย นะครับก็เป็นวันสิทธิโชคนะแต่อัคคนิโรธตกในผืนแผ่นดิน หลีกเลี่ยงในเรื่องของการขุดหลุมฝังเสาปลูกบ้านที่เหลือดำเนินการได้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาแต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับวันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือข้อห้ามแต่อย่างไรนะเป็นทั้งวันมหาสิทธิโชคแล้วก็ดิถีเรียงหมอน ช่วงเวลาที่ดีที่สุด สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ครับ
เอาล่ะนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็ติดตามรายการกันได้นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรงก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมในวันนี้นะคะคุณอาจได้อะไรมากมายจากการเห็นแก่ตัวแต่สิ่งที่คุณไม่มีทางได้เลยคือโอกาสได้เข้าไปในใจคนเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ